โอเคพบกับรายการ เค จี เอ็ม กันอีกรอบครับ วันนี้เราพบกับแมป Redstone Edit สอง นะครับ โอเค อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีตามนี้ นี่ ของที่เราจะทำก็เป็นอย่างนี้นะครับ ดู ออน อ่า เปิด ปิด ก็ขอขอบคุณรายการ จี โอ ดี ด้วยนะที่มาช่วยให้คำแนะนำ อ่ะ มาดูกัน อ่า เดี๋ยวขอตัดคลิปแป๊บหนึ่งไปหาพื้นที่ว่างก่อน อ่า นี่คือแลบผมครับ อ่า เป็นอย่างนี้ อันนี้ทำไปแล้ว ความจริงทำเป็น texture pack แต่ว่าอยากลองทำแบบปุ่มดู มันจะสวยดีเปล่า โอเค โอเค งั้นเดี๋ยวไปหาที่ว่างกันเลย โอเค กลับมากันอีกรอบครับ โอเค อย่างแรกก็ทำแบบนี้เลย หาที่ว่างได้แล้วนะครับ ตรงนี้ทำข้างบนเลย อย่างแรกวาง piston ไว้ แบบนี้ แล้วก็ ใส่ไว้อย่างนี้นะครับ สองอัน แล้วก็อย่างนี้ ต่อมาก็วางไว้อย่างนี้ ปึ๊บปึ๊บ อย่างนี้นะครับ แล้วก็วางไว้ข้างบน เออ ข้างบน แล้วก็วางไว้อย่างนี้ ลากสายแบบนี้ แบบนี้ครับ โอเค ข้างนี้ก็ทำเหมือนกัน อ่ะ เสร็จแล้วเราก็ลากมา อ่า อันนี้ชี้อีกด้านหนึ่งก็ได้นะ แล้วก็ไว้อย่างนี้ อ่า ประมาณนี้ ไม่เอา เอาแบบนี้ เออ แล้วเราก็วางสโตนไป สโตน เอาละ อันนี้ใช้บล็อกอะไรก็ได้นะ เรากด แล้วเราก็อย่างนี้ครับ แล้วก็ลองกดดู แล้วก็เขียนว่า open อันนี้ไม่ต้องเขียนก็ได้ ผมเขียนไว้เฉยๆ close ปิดนะครับ ปิด แล้วเราก็วางบล็อกไว้อย่างนี้ เพื่อทำเป็นทางปิด อ่า เปิด อ่า ทางก็จะเปิด ปิด ทางก็จะปิด ไปด้านบนด้วย อ่าครับ ครับ อีกทางนึงเราก็ลากสายมา อ่า ใส่ไว้ แล้วก็ ทำปุ่มไว้ด้านข้างก็ได้ อืม แปะ อ้าว อ่า เปิด Open แล้วก็ L O S E Close ปิดครับ ผมเอากดตอนมาก็เอามาวางไว้อย่างนี้ ตรงนี้ด้วย อ้อย ขึ้นมาด้านบน แล้วก็มาดูกัน นี่ นี่ครับ สวย สวยดีผมว่า ผมก็ใช้อยู่เพราะว่าแบบอื่นผมว่ามันยาก ผมก็เลยไม่ทำ แล้วก็ตกแต่งนิดหน่อย อ่า ปิดวงจรหน่อย แล้วเราก็วางไว้ข้างบน อ้าว โอเค เราสักครู่ อืม ใช้ไหนดี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รอสักครู่ อ่ะ โอเค มาพบกันอีกรอบ อ่ะ อย่างแรก ผมก็จะวางนี่ประกาศตกแต่ง ตกแต่งสวยไหมเนี่ย ไม่สวยเลย อืม โอเค อืม เราสักครู่นะ ใช้ ที่ตกแต่งแล้วกัน อืม อ่ะ อืม อืม ปิดก่อน อ่ะ ไปอย่างงี้ อ้าว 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 กำ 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 ขึ้นใหม่ โอ้ย อ้าว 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 โอเค เมื่อกี้มันเน่า แล้วก็ผมก็จะวางไว้อย่างนี้ดีกว่า อ่ะ เรียบร้อย ป่วย อือหือ น่ากลัว ขึ้นมาอย่างนี้อ่าแล้วเราก็จะเจอนี่ อืมตกแต่งไม่ได้เลยแล้วไง ทำไมไม่ใช้โกสโตนนะ อืม จะว่าตาย เจอความรู้ใหม่แล้วดู redstone lamp แบบไหนเนี่ย ติดไฟ อ๋อ ติดไฟแล้วเราใช้ silk touch ขูด โอ้เวน ช่างมัน เราใช้ silk touch ขูด มันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ เออ ดี ทุกคนลองไปทำดูเขาจะเป็นอย่างนี้ เหมือนอัน เหมือนอันในโทเมนี่เลย อ่ะ วันนี้ก็ หมดแล้ว โอเคครับ แล้วก็มาดูอันนี้กันอีกรอบ โอเค โอเคนะครับ ก็วันนี้ก็หมดแล้วก็ วันนี้ก็สวัสดีครับ